สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์วิชาดนตรีอีกครั้งนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยเราเรียนเรื่องอะไรนะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้ร้องโน้ตเพลง Mary Has a Little Lamb กันแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวสัปดาห์นี้เนี่ยคุณครูจะสอนกดเปียโนนะครับ กดเปียโนเพลง Mary Has a Little Lamb แต่วันนี้เนี่ยเราจะกดแค่1บรรทัดก่อนนะ เอาให้ได้เลยนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะเรียนแค่1บรรทัดก่อน สัปดาห์หน้าก็จะเป็นอีก1บรรทัดนะครับ โอเค มาดูกันเลยดีกว่า เดี๋ยวคุณครูขอทีละ1ประโยคนะครับ ประโยคแรกจะเป็นแบบนี้นะครับ มีเรโดเรมีมีมี แบบนี้นะครับ เด็กๆลองร้องพร้อมกับคุณครูนะครับ ประโยคแรกเตรียมนะครับ ประโยคแรก 1 2 3 พร้อมกัน มีเรโดเรมีมีมีหยุด ได้ไหมเอ่ย ร้องอีกหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะพากดแล้วนะครับ ร้องอีกหนึ่งรอบเตรียม 1 2 3 ไป มีเรโดเรมีมีมีหยุด เก่งมากคนที่ท่องโน้ตได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่เปียโนกันเลยดีกว่า เด็กๆจำได้ไหมครับว่าวิธีการหาโน้ตตัวโดที่เปียโนเนี่ยเราจะหายังไงเอ่ยจำได้ไหมครับ เราจะดูที่ ลิ่มกดที่เป็นสีดำ2ลิ่มแบบนี้นะครับ1อัน2อันเนี่ยตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นตรงนี้เนี่ย ไม่ใช่นะครับ ตรงนี้จะเป็นลิ่มสีดำที่เป็น3ปุ่ม 1 2 3 ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่นะครับ เราจะไปสังเกตที่ปุ่มกดที่เป็น2ปุ่มแบบนี้ แบบนี้นะครับ2ปุ่มแบบนี้ โน้ตตัวโดจะอยู่ด้านหน้าลิ่มสีดำตรงนี้นะครับ นี่คือโดนะครับ โด ต่อไปก็จะเป็นเร แล้วก็มี ตรงนี้นะครับ โด เร มี โอเค เรารู้จักโน้ตตัวโดตัวเรตัวมีกันแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยเราจะมากดมีเรโดเรมีมีมีที่เราท่องไปเมื่อกี้นะครับเตรียมกดเลยนะครับ พร้อมคุณครูเลย เตรียม 1 2 3 พร้อมกัน มี เร โด เร มี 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 หยุด โอเค ขออีกหนึ่งรอบ 1 2 3 พร้อมกัน มี เร โด เร มี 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 หยุด โอเค อ่ะ คุณครูขอรอบสุดท้ายนะครับ ประโยคนี้รอบสุดท้ายเตรียม พร้อมกันนะครับ 1 2 3 เริ่ม มี เร โด เร มี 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 หยุด โอเค เก่งมากครับ เก่งมาก อ่ะ เดี๋ยวไปดูประโยคอีกหนึ่งประโยคกันเลยดีกว่า อีกหนึ่งประโยคนะครับ จะเป็น เร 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 มี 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 เร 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 แล้วก็มี มี มี นะครับ อ่ะ โอเค เด็กๆลองร้องพร้อมคุณครูซิประโยคนี้ ร้องพร้อมกันขอรอบเดียวนะครับ 1 2 3 พร้อมกัน เร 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 แล้วก็มี มี มี โอเค อ่ะ ทีนี้เรามากดกันเลยดีกว่า กดกันเลยนะครับ ตัวเรตรงไหนครับ ตัวเรตรงไหน ตัวเรอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวเรตรงนี้ แล้วตัวมีล่ะ ตัวมีก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เรามากดเร เร เร แล้วก็มี มี มี นะครับ เตรียม 1 2 3 เริ่ม เร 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 มี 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 หยุด โอเค เก่งมาก เก่งมาก รอบสุดท้าย คุณครูขอดูได้ไหมครับว่า เนี่ย ทั้งหมดเลย ทั้งหมด 2 ประโยค ดูซิว่าเด็กๆจะกดกันได้หรือเปล่านะครับ ตั้งแต่แรก ลองดูพร้อมคุณครูเลยนะครับ เตรียม 1 2 3 พร้อมกัน มี เร โด เร มี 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 หยุด เร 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 มี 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 พอ อ่ะ โอเค ขออีกหนึ่งรอบนะครับ เตรียม 1 2 3 เริ่ม มี เร โด เร มี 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 เร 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 สุดท้าย มี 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 จบแล้ว โอเค อ่ะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับ เราจะมาฝึกอีก 1 บรรทัดกัน สัปดาห์นี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ